กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมทุกคน Film TP Racing นะทุกคนเบอร์ แล้วทุกคนก็วันนี้เราก็จะมาให้ดูของหนึ่งอย่างทุกคนที่เราได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วทุกคนแต่จะบอกกันเลยว่าแต่ต้องเกริ่นก่อนนะทุกคนว่าที่เราไม่ได้มาทำคลิปแบบโอ้โหประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือประมาณเกือบ2อาทิตย์ได้นะทุกคนเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมีทั้งแข่งติดเรียนจะจบปี 3 งานก็ต้องส่งต้องเคลียร์ต้องเสร็จโปรเจกต์เยอะแยะมากทุกคนตัวแรกงานเยอะมากนะทุกคนก็พยายามเคลียร์พยายามทำทุกอย่างก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็มีน้องๆที่ทักเข้ามาก็บอกว่าพี่ครับพี่ไม่ถ่ายคลิปอาทิตย์กว่าๆแล้วนะทุกพี่ไม่มาถ่ายสักทีอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องอยากให้เข้าใจกันด้วยทุกคนในเรื่องนี้นะทุกคนเพราะว่างานเยอะมากช่วงนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดพอดีนะนะทุกคนวันหยุดพอดีเราก็จะมาทำการถ่ายคลิปกันนะทุกคนวันนี้ที่ได้ไปซื้อของหนึ่งอย่างมาทุกคนนะว่าแอคไหม นะ แล้วทุกคนก็ได้ทำการไปซื้อของหนึ่งอย่างมานะทุกคนพูดมาขนาดเนี้ยเดี๋ยวเราเอาให้ดูกันเลยดีกว่านี่คือของเดิมที่เราเคยใส่กัน นะนี่คือแข้งเดิมอันนี้เป็นแข้งมีโอเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะทุกคนทำสีเอานะทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์เหมือนกันที่ถามกันเข้ามานะครับว่าสีที่มากับแข้งหรือว่าสีทำใหม่นะทุกคนต้องตอบเลยว่าเป็นสีทำใหม่ดูยังไงนี่ทุกคนงานกูทำไม่เนียนเลยทุกคนดูดิรอยฉีกรอยลอกรอยถลอกเยอะแยะนะทุกคนนะรอยฉีกรอยลอกรอยถลอกเยอะแยะนะทุกคนแล้วก็เอาแบบทำที่ไว้พวกนี้ให้มันเนียนๆหน่อยนะแต่มันก็ยังไม่เนียนมันก็มีรอยเห็นปะมีรอยเงี้ยเนี่ยอันนี้รอยคราบน้ำมันด้วยนะทุกคนเนี่ยนะแล้วเราปกปิดอย่างนี้ยังไงนะทุกคนแต่ก่อนคือผมจะมีตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดูชุดนี้นี่ไง นะทุกคนเป็นชุด Kevlar นะเป็นชุด Kevlar ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการถอดออกเพราะเราเปลี่ยนแข้งใหม่เลยนะครับส่วนสิ่งสำคัญนี่ลูกปืนเอาออกไม่ได้นะทุกคนนี่เอาออกไม่ได้นะถามว่าทำไมถึงเอาออกไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้จริงๆนะทุกคนก็คือแบบว่าผมไปเอาไอซีมิเล็กนะไปทาจนมันแข็งนะทุกคนเวลาเอาออกเนี่ยสงสัยต้องเชื่อมแล้วก็ตีออกนะทุกคนนะอย่าหาทำนะทุกคนเพราะว่าถ้าเรายึดให้มันแน่นแล้วเนี่ยเวลาถอดออกยากมากนะทุกคนเราเกิดมาคร่าวๆแข้งเดิมเดิมๆเลยแล้วแข้งที่เราติดกับรถล่ะเป็นแข้งอะไรทุกคนอยากสงสัยไหมสงสัยไหมสงสัยไหม นะแข้งติดกับรถนี่เลยทุกคนมานั่งดูใกล้ๆนี่ไงนะอันนี้คือแข้งนูโวสล็อตเป็นแข้งนูโวเจาะนะหรือเรียกว่าสล็อตนั่นแหละนะทุกคนเป็นแข้งนูโวเดิมๆนูโวเลยมั้งแล้วก็เอามาสล็อตทำสีใหม่เป็นสียิงทรายทุกคนสียิงทรายออกแบบออกทองทองนิดๆนะเงินเงินทองทองนิดๆนะทุกคนเป็นสีงานยิงทรายนะครับก้อนนี้ซื้อมาใหม่เลยสีไม่ทำคือมายกชุดของเขานะทุกคนเป็นยกชุดทั้งแข้งสล็อตมาแล้วแล้วก็ทำสีมาแล้วนะทุกคนบวกกับไล่น้ำทองนี่เกือบทุกจุดนะนี่เห็นปะไล่อ้อมหมดอะเกือบทุกจุด ส่วนจุดไหนที่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ติดอย่างนี้อย่างนี้นี่อย่างนี้หนึ่งนะแล้วก็มีพวกข้างล่างอีกตัวสองตัวมั้ง นี่นี้หนึ่งกับไอ้นี่หนึ่งก็ประมาณนี้ทุกคนส่วนราคาทุกคนอยากจะรู้กันนะทุกคนราคาแข้งใบนี้แข้งนูโวใบนี้ 1,500 บาทเป็นไงว่าแอคไหมนะจริงๆเขาราคานี้กันอยู่แล้วแหละนะทุกคนนะแข้งใบนี้นะคนพร้อมสล็อตสีทุกอย่างทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว 1,500 บาทนะทุกคนผมได้ทำการไปซื้อมาแล้วก็ไล่น็อตเนี่ยน็อตจุกอยู่จริงๆผมนับก่อนมีกี่ตัวนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ 11 12 ตัวอยู่ประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันอยู่ประมาณ 1,930 บาทชุดน็อตก็ประมาณ430รวมหมดละชุดน็อต430นะทุกคนแล้วก็บวกค่าลูกปืนอีกลูกปืนอยู่ประมาณ200ทุกคนถามว่าทำไมลูกปืนลูกกระติ๊ดเดียวทำไมแพงจังนะทุกคนนี่คือผมใส่เป็นลูกปืนแท้นะทุกคนเป็นลูกปืนยามาฮ่าแท้เลยนะทุกคนจริงๆถ้าของก๊อฟของก๊อฟก็มีนะของก๊อฟก็ประมาณ60 บาทอะไรเงี้ยแต่ผมถามว่าทำไมผมไม่เลือกใช้เพราะว่ามันอยู่ข้างในเนี่ยมันหมุนตลอดมันจะได้อยู่กับเรานานๆจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบทุกคนเราก็ใส่ของแท้ไปเลยนะอยู่ประมาณ200 บาทต่อเขาเรียกลูกปืนเป็นอะไรเป็นตลับปะน่าจะประมาณเขาเรียกว่าตลับนี่แหละนะครับส่วนอย่างอื่นก็มีอะไรมียางนี่ยางเราได้ทำการไปเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลยเป็นยางลายเดียวกันแหละเห็นไหมลายเงี้ยดูปะแล้วทุกคนดูไหมเป็นยางเขาเรียกยางลายข้าวโพดนะทุกคนเป็นเบอร์ 60/45 แปลกๆปะแปลกๆนะปกติเขาเรียก 45/100 45/90 อะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นเบอร์แบบ 60/45 ตรงนี้อาจจะดูใหญ่ปะตรงเนี้ยอาจจะดูใหญ่ตรงนี้แล้วก็แก้มเล็กถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนั้นมั้งยังไม่ได้ศึกษาเรื่องขนาดยางเขาเรียกกันยังไงก็นั่นแหละก็ตามเขาแหละทุกคนเป็นยางของแรปเตอร์นะแรปเตอร์นี่เป็นยางเขาเรียกว่าเป็นบริษัทเดียวกันกับ IRC นะทุกคนนะครับก็ถือว่ามันสวยดีมันดูดีนะทุกคนก็ใส่เงี้ยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะหน้าเป็นเบอร์น่าจะ 50/45 หลังเป็นเบอร์ 60/45 นะเป็นเบอร์แปลกเหมือนกันนะแปลกเหมือนกันนะทุกคนนะแต่เราไม่สนใจเรามาสนใจเรื่องแข้งของเราข้อดีข้อเสียมีไหมก็มีเหมือนกันนะทุกคนเอาอธิบายถึงแข้งเดิมก่อนแข้งเดิมดียังไง 1 แข็งแรงทนทานกันฝุ่นแต่ข้อเสียก็คือหนักนะแข้งเดิมนี่หนักนะทุกคนหนักมากนะทุกคนส่วนแข้งเจาะนูโวตัวนี้ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเหมือนกันนะทุกคนทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปตัวนี้ข้อดีของเขาคืออะไรข้อดีของเขาคือ 1 เบาสวยเบาสวยแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันเวลาฝนตกเนี้ยอาจจะทำให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในน้ำกระเด็นฝุ่นอะไรกระเด็นเข้าไปข้างในอาจจะทำให้มันชุดชามชุดคลัตช์สึกง่ายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยขี่ลุยฝนอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยขี่ลุยฝนก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็อยากให้มันโก้ไงนะอยากให้มันโก้ก็ใส่เงี้ยสวยดีทุกคนนะก็ประมาณนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่อันนี้คือโช้คเดิมนะแต่ว่าเราได้ทำการแปลงอันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นหูยกโช้คไม่ใช่หูยืดหูยกนะทุกคนยกโช้คคือมันเป็นของเวฟ110มั้งเวฟ110หรือเวฟ100นะทุกคนผมได้ไปทำการซื้อมาแล้วก็แปลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือยางที่ใส่ขนาดเนี้ยมันใหญ่ทุกคนมันใหญ่มากมันใหญ่มากซึ่งมันขูดบางโคลนนะทุกคนก็ทำการต้องยกขึ้นยืดขึ้นยกขึ้นนะทุกคนเพื่อไม่ให้มันขูดบางโคลนเวลานั่ง2คนเนี้ยมันขูดนะทุกคนก็ save รถด้วยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนก็ประมาณนี้นี่งานลายสล็อตเดี๋ยวจะให้ดูนี่ทุกคนอย่างนี้เลยนะครับเป็นไงลายเฟี้ยวปะ นี่ นะโคตรเฟี้ยวทุกคนนะนี่พร้อมกับนี่เลยทุกคนเขาเรียกว่าหยอดสีปะเนี่ยหยอดสีเป็นงานหยอดสีเป็นสีแดงทุกคนเขียนว่ายามาฮ่านะครับก็ประมาณนี้ทุกคนนี่แหละไล่เกือบทุกจุดบอกเลยน็อตทองไล่เกือบทุกจุดนะครับจุดไหนที่ใส่ไม่ได้อย่างนี้อันนี้คือเกลียวขาดนะทุกคนน็อตฝังคาแล้วก็ไอ้พวกเล็กๆน้อยๆที่มันใส่ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเกลียวมันหวานนะทุกคนผมถอดใส่บ่อยมากแต่ก่อนตอนที่ไล่รถนะทุกคนก็ประมาณนี้เบ็ดเสร็จราคาแข้งอยู่ที่ประมาณถ้ารวมลูกปืนน่าอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆ 2,100 อยู่ 2,100 อยู่นะทุกคนลูกปืนใหม่นะแต่ถ้าใครถอดลูกปืนเก่าใส่ได้ก็ไม่ต้องซื้อลูกปืนก็ได้นะแต่ผมทำงานซื้อใหม่หมดเลยเพราะว่ามันถอดไม่ได้นะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณ 2,100 นะทุกคนแข้ง 1,500 น็อตประมาณ 430 แล้วก็ลูกปืนประมาณ 200 นะทุกคนจะซื้อได้ถูกหรือว่าแพงก็อยู่ที่ร้านที่เขาขายด้วยนะทุกคนอันนี้ผมทำการไปซื้อมานะครับก็ประมาณนี้ทุกคนวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ Film TP Racing ด้วยทุกคนส่วนใครอยากให้ทำอะไรบอกกันได้คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองพิจารณาแล้วก็ลองไปทำดูนะครับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเคบาย